สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทัพนักตบสาวไทย U19 ของเรากันบ้างครับ แน่นอนว่าน้องๆสาวไทยของเราเมื่อวานก็มีชิงอันดับ 5 พบกับเจ้าภาพอย่างโครเอเชีย แล้วสาวไทยของเราก็ต้านทานโครเอเชียไม่ได้จริงๆครับ แต่ขึ้นชื่อว่าไทยแลนด์แน่นอนอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือว่าชนะกองเชียร์ชาวไทยของเรา ก็คอยซัพพอร์ตสาวๆของเราอย่างหนาแน่น ยอดคนดูสดก็พุ่งกระฉูดเลย เช่นเดียวกับยอดวิวครับที่ต้องบอกเลยว่าดีงามมากๆ เมื่อคืนยอดวิวที่พบกับโครเอเชียผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงก็แตะหลักล้านไปเรียบร้อยแล้ว เท่ากับว่า 4 นัดสุดท้ายของสาวไทย U19 ในศึกชิงแชมป์โลก 2023 แตะหลักล้านวิวทุกคลิปเลยครับ สุดยอดสุดปังมากๆ แล้วเมื่อรวมเอา 4 คลิปสุดท้ายนี้มารวมกัน ยอดวิวเกือบ 7 ล้านเลยครับ ก็คือประมาณ 6 ล้านกว่าๆ สุดยอดสุดปังจริงๆครับ นี่แหละครับสิ่งที่ทำให้ FIVB ปลื้มจริงๆ นอกจากฝีมือความเล็กพริกขี้หนูของสาวไทยของเราแล้ว ยังมีกองเชียร์ช่วยสร้างกระแสสร้างเรตติ้งได้อย่างปัง ถือเป็นเรื่องราวดีๆ ที่น่าประทับใจจริงๆครับ กองเชียร์ชาวไทยเป๊ะเวอร์สมกับที่กาบี้ได้อวยยศเมืองไทยเลยครับว่าเป็นเมืองแห่งวอลเลย์บอล